สถาบันวิจัยและพัฒนารพีพัฒนศักดิ์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2550 โดยปัจจุบันตั้งอยู่ที่อาคารศาลอาญา ชั้น 5 ถนนรัชดาภิเษก แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ในตอนแรกใช้ชื่อว่า สถาบันวิจัยรพีพัฒนศักดิ์ ต่อมาเมื่อปี 2559 สถาบันวิจัยรพีพัฒนศักดิ์ได้รวมกับสำนักพัฒนาระบบงาน จึงเปลี่ยนชื่อเป็น สถาบันวิจัยและพัฒนารพีพัฒนศักดิ์ ต่อมาเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2562 มีการประกาศใช้ระเบียบกบส.ว่าด้วยการบริหารการวิจัยของศาลยุติธรรม เพื่อใช้เป็นแบบแผนหรือแนวปฏิบัติที่ไว้ในการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยของศาลยุติธรรม โดยภารกิจหลักของสถาบันวิจัยและพัฒนารพีพัฒนศักดิ์ที่รับผิดชอบ สามารถแบ่งได้เป็น 7 ข้อหลักได้แก่ 1. จัดทำข้อเสนอนโยบายและแผนการวิจัยและพัฒนาระบบงานของศาลยุติธรรม 2. วิจัยและพัฒนาระบบ รูปแบบ มาตรฐาน หลักเกณฑ์ วิธีการ แนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับกิจการศาลและระบบงานของศาลยุติธรรม 3. ส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาระบบงานของศาลยุติธรรมและหน่วยงานในสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรม 4. ให้คำปรึกษาแนะนำ จัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน และเผยแพร่วิทยาการเกี่ยวกับการดำเนินงานวิจัยและการพัฒนาระบบงาน 5. ติดตามและประเมินผลการวิจัยและพัฒนาระบบงานศาลยุติธรรมและสำนักงานศาลยุติธรรม 6. เป็นศูนย์ข้อมูลผลงานวิจัย ผลงานวิชาการของศาลยุติธรรมและสำนักงานศาลยุติธรรม ทั้งในและต่างประเทศ 7. ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย จากภารกิจข้างต้นทำให้สถาบันวิจัยและพัฒนารพีพัฒนศักดิ์เป็นผู้นำทางความคิดและงานวิจัย รวมทั้งเป็นศูนย์รวมองค์ความรู้ทางวิชาการด้านกฎหมาย และระบบงานของศาลยุติธรรม ในการอำนวยความยุติธรรมที่มีมาตรฐานในระดับสากล บุคลากรต้องมีความพร้อม สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพอย่างมืออาชีพ ผลงานวิจัยต้องมีความน่าเชื่อถือ สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้จริง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ศาลยุติธรรม ได้รับการยอมรับและความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภายในและต่างประเทศ โดยที่ผ่านมานั้น ทางสถาบันมีการจัดสัมมนาเพื่อรับฟังและหาข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ในการออกแบบการวิจัย เพื่องานวิจัยที่ปฏิบัติได้จริง ตอบโจทย์การทำงานของศาลและเพื่อประโยชน์ต่อสังคมอย่างสูงสุด สถาบันวิจัยและพัฒนารพีพัฒนศักดิ์ได้ดำเนินการเป็นระยะเวลากว่า 13 ปี มีผลผลิตงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ทั้งด้านกฎหมาย ด้านพัฒนาระบบศาล และด้านระบบการบริหารงานบุคคล ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์ต่อหน่วยงานที่นำผลงานวิจัยไปพัฒนาองค์กร ผลงานที่สำคัญมีดังนี้ 1. กระบวนการสร้างความยุติธรรมเชิงสมานฉันท์ในศาลยุติธรรม 2. การนำวิทยาการบริหารความเสี่ยงในเชิงพฤติกรรมศาสตร์ มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปล่อยชั่วคราว 3. การนำระบบไต่สวนมาใช้ในคดีอาญากับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งมิใช่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง 4. การคุ้มครองสิทธิ์ของผู้เสียหายในกระบวนการยุติธรรมทางอาญา 5. การกำหนดระยะเวลาการปฏิบัติงานธุรการศาลชั้นต้น Time Standard 6. ระบบติดตามสำนวนคดีบนเว็บไซต์ศาลยุติธรรม Tracking System 7. การพัฒนาระบบรักษาความปลอดภัยภายในบริเวณศาลยุติธรรม ข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ที่ประสงค์ทำงานวิจัยต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง ในแต่ละปีสถาบันวิจัยและพัฒนารพีพัฒนศักดิ์จะประกาศรับสมัครเชิญชวนให้ผู้ที่มีความประสงค์ที่จะทำวิจัย เพื่อทำการศึกษาค้นคว้า หาคำตอบเรื่องที่ตนสนใจนั้น ยื่นเสนอโครงการวิจัยได้ โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สถาบันวิจัยและพัฒนารพีพัฒนศักดิ์ หมายเลขโทรศัพท์ 02 500 1087-89 หรือเว็บไซต์ rabi.coj.go.th